สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกุม นะครับชาวลัคนาราศีกุมในช่วง 16 ถึง 31 มีนาคมชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร นะครับผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มากับน้อง มั่งมีนะครับ นะวันนี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยในช่วงวันที่ 15 ดาวพระอาทิตย์จะโคจรย้ายสู่ราศีมีนวันที่ 18 ดาวพุธย้ายสู่ราศีมีนนะครับวันที่ 30 ดาวราหูย้ายสู่ราศีเมษนะครับ เป็นดาวประจำตัวของท่านจะยกด้วยในช่วงปลายเดือนนะครับชาวลัคนาราศีกุมต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะผมเจาะไปในเรื่องของการงาน ชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับดวงชะตาบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับในการหยิบจับงานใดนะครับยังมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือดีสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำนั้นนะครับมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ดีโดยเฉพาะอาจจะแปลว่ามันแปลว่าจะได้รับงานใหญ่โครงการใหญ่มีคนเข้ามา ป้อนงานให้นะครับมีมิตรสหายมาช่วยเหลือเรื่องงานนะครับหรือว่ามันแปลอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นนะครับจะมีเหตุการณ์ให้เอางานบางอย่าง ไปขอความช่วยเหลือใครบางคนแล้วได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีการปรึกษาเรื่องงานกับใครนะครับในช่วงนี้คุณจะได้รับคำปรึกษาที่ดีนะครับแม้กระทั่งการที่คุณนั้นนะครับจะไปขอความร่วมมือใดๆจากใครในช่วงนี้ก็จะเกิดสิ่งที่ดี นะครับเป็นช่วงที่คุณนะให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ดีด้วยทีเดียวนะครับนะเป็นช่วงที่คุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือแต่ทำอะไรต่างๆอย่าออกหน้ามากนะครับจะเป็นภัยให้กับคุณ ท่านใดที่ทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจโซเชียลคุณจะมีโอกาสที่จะทำเงินได้มากขึ้นคุณจะมีโอกาสที่ดีธุรกิจที่ปรึกษาธุรกิจออนไลน์ธุรกิจลี้ลับธุรกิจลับๆนะครับยังเกิดสิ่งที่ดีจะมีคนมาขโมยผลงานหรือมีคนมา แบบลักษณะของแบบว่าเอางานคุณไปเอาหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับนะแล้วก็แปลว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ กับคุณก็ได้นะครับ อาจจะต้องระวังการงานผิดพลาดนะในช่วงนี้หรือว่ามันแปลว่าสิ่งบางสิ่งที่วางแผนไว้เนี่ยนะครับมันอาจจะเคลื่อนอาจจะเปลี่ยนแปลงอาจจะผิดพลาด บางท่านเนี่ยจะได้ไปทำงานนอกสถานที่ นะครับนอกออฟฟิศนะครับมีกิจกรรมนอกสถานที่นะครับ มีภาคงานภาคสนามต่างๆก็จะเกิดสิ่งที่ดีนะครับชาวลัคนาราศีกุมที่จับงานต่างประเทศก็จะเกิดสิ่งที่ดีมันรวมไปถึงว่าท่านใดจับงานอสังหาเกิดสิ่งที่ดีด้วยนะครับนะในช่วงนี้นั้นนะครับ ต้องระวังการปะทะการทะเลาะอันเนื่องมาจากงานหรือกิจกรรมต่างๆที่คุณทำอาจจะมีเรื่องให้คนแบบ จ้องปะทะกับคุณนะครับ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไปได้นะครับต้อง เดินหนีออกไปเลยนะครับ ในด้านของการเงินนั้นนะครับชาวลัคนาราศีกุมจะมีโอกาสที่จะได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือว่ามันรวมไปถึงว่าการเงินคุณจะยังเป็นไปในทางที่ดีขาดเงินจะได้เงินนะครับนะบางท่านจะได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามท่านใดที่มีผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกับเพศตรงข้ามจะเกิดสิ่งที่ดีท่านใดที่มีบุตรบริวารที่มันยังดูแลตัวเองไม่ได้คุณจะมีรายจ่ายกับบุตรบริวารมากขึ้นมีการเสียเงินเป็นก้อนๆนะครับมีรายจ่ายเป็นก้อนๆออกไปด้วยก็ได้นะบางท่านเนี่ยจะมี เหตุต้องจ่ายออกไปมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะ ไปปลายเดือนเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับจะต้องจัดสรรการเงินให้ดีนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันจะทำยังไงต่างๆก็จะไม่ขาดเงินนะแต่ว่ารายจ่ายของคุณจะมากเท่านั้นเองแล้วก็คุณจะได้ไปที่เก่า ไปที่ที่เคยได้ไปที่ที่คุ้นเคยนะครับได้ติดต่อผู้คนเก่าๆกลุ่มคนเก่าๆเพื่อนฝูงเก่าๆมีเหตุการณ์ให้หวนคิดถึง ผู้คนเก่ากลุ่มคนเก่าสถานที่เก่าเรื่องราวเก่าๆหมุนเวียนเข้ามาในจิตใจ นะครับไปที่แปลกๆที่พิศวงทางจิตบางท่านได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับวัตถุมงคลเข้ามาด้วยในช่วงปลายเดือน เป็นช่วงที่มีการฝันแปลกๆฝันเห็นผีฝันเห็นวิญญาณ ฝันแบบน่ากลัวฝันเห็นอะไรต่างๆที่หวาดเสียวได้ง่ายด้วยในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุม จะต้องระวังการทะเลาะกับเพื่อนฝูงญาติสนิทเพื่อนร่วมงานนะครับ นะมีคน รู้ความลับคุณอะนะครับแล้วเอาไปนินทาหรือมันแปลอย่างหนึ่งว่า มีคนใกล้ตัวคุณคอยนินทาคอยแทงข้างหลังก็ได้นะอันนี้ยาวเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ยไปเล่าให้ใครฟังแปลว่ามีการ ย้ายที่อยู่ ชั่วคราวไปนอนที่อื่นชั่วคราวย้ายสำนักงานย้ายออฟฟิศ นะครับหรือว่ามีการซ่อมแซมปรับปรุงสำนักงานที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะเคหสถานหรือบ้านพังบ้านร้าวมีส่วนประกอบบางอย่างของตัวบ้านหรือที่อยู่อาศัยพังร้าวรั่ว นะครับนะในช่วงนี้จะมีโอกาสเกิดรักลับๆสัมพันธ์ลับๆหรือมันแปลว่าจะมีคนต่างถิ่นต่างประเทศหรือมีคนเด็กกว่าเข้ามาชอบนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีการวางแผนทางการเงิน ได้ดีมากขึ้นนะครับเป็นช่วงที่คุณนั้น จะมีการวางแผนจัดการทางการเงินกับคู่สำหรับคนมีคู่นะครับหรือว่าได้ผลประโยชน์บางอย่างจากเพศตรงข้ามหรือว่าเพศตรงข้ามกับคุณเนี่ยมีแผนการทางการเงินมีเรื่องยุ่งเกี่ยวต่างๆทางการเงินร่วมกัน เหมาะที่จะมีมันแปลว่าคุณจะมีหัวคิดทางการลงทุนมันแปลว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนหรือว่าคุณจะมีโอกาสที่จะ เสียเงินไปกับสุขภาพการเดินทางไกลเสียเงินไปกับเอกสารเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ หรือ ค่าพลังงานต่างๆที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึงว่า ท่านใดที่เกิดลัคนาราศีกุมเนี่ยที่รอจัดการเกี่ยวกับเอกสารต่างๆก็น่าจะมีมุมที่ดีนะครับนะเป็นช่วงที่ ท่านใดที่รอการไกล่เกลี่ยเรื่องเงินนะครับจะสำเร็จนะแล้วก็เป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยบอกว่าจะมีคนช่วยให้ได้เงินมีคนมาช่วยหาเงินนะครับหรือว่าคุณจะมีที่พึ่งทางการเงินขาดเงินจะได้เงินนะครับแล้วก็มันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่า ท่านใดมีรายได้จากต่างประเทศ ธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับคุณจะจับเงินก้อนนะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีในการทำเงินเพิ่ม นะครับ นี่คือดวงชะตานะครับการงานการเงินส่วนในเรื่องของ โชคลาภชาวลัคนาราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่15มาเนี่ย นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีนะครับที่จะมีโอกาสที่หยิบจับเงินนะครับมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้นโดยเฉพาะนักค้าขายนักธุรกิจนะครับหรือรอเงินอะไรบางอย่างต่างๆนะครับจะมีมุมที่จะได้เข้ามาในกระเป๋าเพิ่มแน่นอนนะครับ นะแล้วก็พยายามทำบุญเกี่ยวกับ สุขภาพเกี่ยวกับยา ไถ่ชีวิตสัตว์ในช่วงนี้จะเสริมดวงชะตามากทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ นะครับหมาแมวสุนัขอะไรลักษณะนี้นะครับจะเสริมดวงคุณมากเลยทีเดียว จากนี้ไปเนี่ยเพื่อนดีๆจะห่างหายตายจากเพื่อนไม่ดีจะมาอยู่ใกล้ๆเพื่อนที่ไม่จริงใจจริงๆนะครับ จะ มาอยู่ใกล้ๆหรือมีเหตุการณ์ให้เขาต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือเขาต้องห่างเหินคุณไปสำหรับคนดีๆคนไม่ดีมักจะมาอยู่ใกล้ตัวคุณนะครับคุณไปสังเกตให้ดีนะครับชาวลัคนาราศีกุม เป็นจังหวะของดวงชะตาที่ จะต้องระวังเกี่ยวกับคอ นะครับสุขภาพตัวนี้ระวังเกี่ยวกับคอ นะครับหรือว่าเป็น เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศสตรีก็ได้นะครับระบบสืบพันธุ์ก็ได้นะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงจะมีปัญหา แล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับช่องปากนะครับให้มากโดยในช่วงนี้แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยบอกอีกอย่างหนึ่งว่า งานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นมีงานมากขึ้น มีงานน่าเบื่อก็ได้นะครับเกิดขึ้นกับชะตาของคุณ นะแล้วก็รวมไปถึงว่า อาจจะมี ผู้ใหญ่เพศหญิงมาเกี่ยวพันกับงานมันแปลว่าคุณจะมีการทะเลาะกับผู้ใหญ่ผู้หญิง นะครับแต่จะไกลเกลี่ยเคลียร์กันได้ นะครับหรือมีญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงเจ็บป่วย นะครับรวมไปถึงว่าจะเป็นช่วงที่ ท่านใดที่ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับพยายามให้เขาเดิน พยายาม แบบอย่า ไปมีประเด็นมีปัญหากับเขานะครับปล่อยให้เขาทำไปนะครับนะก็จะเป็นลักษณะจะดีไม่ฉะนั้นมีการขัดแย้งมีปัญหานะครับชาวลัคนาราศีกุม นะครับนะท่านใดที่ อยากได้แบบยันเสริมดวงนะเป็นยันพิชัยสงครามนะครับนะเป็นยันพิชัยสงครามที่สวยแบบนี้นะครับแต่ในนี้มัน แสงไฟมันสะท้อนนะครับจะสวยกว่านี้นะครับนะก็คือเอาดวงชะตาเราเนี่ยมาผูกรูปร่างเป็นจักรราศีเขียนล้อมรอบด้วยอักขระยันโบราณอิติปิโสรัตนมาลาซึ่งขลังมากล้อมรอบด้วยอุณาโลมเป็นยันโบราณนะครับแล้วก็ล้อมรอบด้วยอิติปิโส8ทิศล้อมรอบด้วย อุณาโลมอีก9นะครับอีก9จุดนะครับแล้วก็มีหลักอินทภาพบาทจันทร์หลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงตัวเลขต่างๆเกิดจากการคำนวณของดวงชะตาเราทั้งหมดนะครับทำให้เวลาเราสวดเนี่ยเสริมดวงชะตาเรามากนะครับก็มีเห็นผลหลายท่านนะครับแต่ว่า ต้องพูดถึงว่ามันเป็นความเชื่อนะครับผมไม่ค่อยรีวิวในเรื่องของพวกนี้เป็นความเชื่อนะครับนะเป็นความเชื่อเป็นแรงความเชื่อนะถ้าคุณแบบสวดบูชาเนี่ยแต่โบราณดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับมีมาแต่โบราณนะท่านใดที่สวดบูชาจริงจังก็เห็นผลมาแล้วนะครับนะก็จะมีอำนาจนะครับที่ดีนะครับกับดวงชะตาแน่นอนนะครับตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมตั้งแต่อิติปิโสรัตนมาลาที่ล้อมรอบดวงชะตาตรงนี้นะครับ นะความหมายดีมากนะมีคู่มือบูชาอันนี้ผมเคลือบกันน้ำให้ด้วยนะแล้วก็มีกรอบแบบนี้ให้ด้วยห้อยได้ตั้งโต๊ะได้นะท่านใดบูชาก็ นะครับอยากบูชาอยากสั่งให้ผมเขียนให้ที่เป็นการเขียนมือทั้งหมดนะเป็นใช้หมึกดำเขียนแล้วก็เขียนจาก วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากของเรานะครับเอามาคำนวณนะครับซึ่งไม่เหมือนกันแต่ละท่านเขียนไม่ได้เขียนปริมาณ มากๆนะเพราะมันเขียนไม่ได้มันต้องเขียนเป็นทีละดวงนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ท่านใดสนใจก็ add ไลน์ไปที่ worayano worayano1 worayano2 ก็ได้นะครับก็จะ สอบถามแอดมินดูนะครับคิวก็ค่อนข้างนานนะครับเพราะว่ามีจองมาเยอะนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องผมทำบุญหมาแมวผมด้วยนะครับท่านใดที่รายได้ส่วนหนึ่งนะผมก็จะ เอาไปพัฒนาช่องนะครับแล้วก็ เป็นค่าอุปกรณ์ค่าเสียเวลาผมด้วยนะครับก็คุณก็ลองสอบถามแอดมินเข้าไปนะครับนะก็ หรือมันจะมีรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะเดี๋ยวแอดมินส่งให้ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแต่ผมไม่อยากจะรีวิวอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นความเชื่อมันเป็นแบบคล้ายๆกับคุณบูชาพระไปเนี่ยนะครับนะพระดีๆไปเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ที่คุณจะบูชาดีหรือไม่ด้วยนะครับแต่ว่า หลักๆแล้วเนี่ยถ้าบูชาอย่างจริงจังโบราณเห็นผลมาแล้วนะครับสำหรับดวงพิชัยสงครามนะของเราเนี่ยทุกครั้งที่คุณสวดบูชานะคุณสวดทุกวันเนี่ยมันก็จะขลังขึ้นทุกวันทุกวันเพราะเป็นการบูชาดวงชะตาของคุณ นั่นแล้วก็ลองติดต่อไปก็แล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ